เปิดใบกำกับภาษีขายเมื่อไหร่ดี คือปัญหาของสำนักงานบัญชีค่ะ ชอบเชื่อมั่นว่าผู้ประกอบการเปิดใบกำกับภาษีถูกต้อง คุณรู้หรือเปล่าว่าใบกำกับภาษีที่ผู้ประกอบการเปิดมาให้เราทำบัญชีน่ะผิด เราต้องแนะนำบางคนก็เปิดไปเรื่อยเลย คนบอกให้เปิดอย่างนี้ก็เปิดแบบนี้ หรือไปตีพิมพ์ใบกำกับภาษีที่โรงพิมพ์ให้เปิดแบบนี้ก็เปิดแบบนี้ และสำนักงานบัญชีส่วนใหญ่ก็เชื่อว่า เอกสารที่ผู้ประกอบการส่งมาให้นั้นถูกแล้ว ยึดตัวนั้นแล้วยื่นภาษีเลย ห้ามเป็นแบบนี้เด็ดขาด คุณต้องมาดูก่อนว่าเขาทำกิจการประเภทไหน กฎหมายให้เปิดเมื่อไหร่ เมื่อกฎหมายให้เปิดวันนี้ แต่คุณไปเปิดผิดวันโดนปรับ
อืม
มาที่ประเภทธุรกิจค่ะ ช่องแรกเลยขายสินค้าทั่วไป เขาให้เสียภาษีขายเมื่อส่งมอบสินค้า